Come and fly, come and fly away with me.
VR Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬาเสื้อรุ่นเสื้อทีมเสื้อหน่วยงานต่างๆแบรนด์จุกโรโทร 0816646143 ย้ำ 0816646143
ช่างสัน ช่างสันหัดหอย <laughs> เก๋าเปล่า ตัวใหญ่ป่ะ อุ้ยใส่แจ่มมุ้ย ไหนดูหน่อยดูหน่อย ได้อยู่ ตัวเมื่อกี้ป่ะเนี่ย ไหนไหน ต้องใช้สวิงเลยเหรอโอ้ยสุดยอด อุ้ยหมายนี้แจ่มว่ะเฮ้ย เข้ารู
ปลาชิ้นยาวว่าขาดได้เลย
ไหน มาใกล้ๆกลางๆหน่อยเดี๋ยวหล่น โอ้สายแจม เปิดห้องเหยื่อเดี๋ยวบ้างวะ
เลี้ยงไง
<laughs> ไป
เลี้ยงไง
อุ้ยออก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  โอ้ยมาแล้วอีกหนึ่งตัวครับผม
โอ้ยตัว ไอ้ขั้นผม้
โอ ย
ใกล้ๆไม้มือ
<laughs> ได้ไซส์อยู่นะ
ไม่เป็นตัว
หนึ่งตัวครับผม วันนี้เราคัดแต่เก่าใช่ไหม ตัวแล้ว ตัวที่ได้ตัวใหญ่ไม่ถ่ายหรอก เอ๊ะโคก ตัวใหญ่มันจะตัวเหลืองๆเหรอ ฮะ
น้ำอยู่ที่น้ำอยู่ที่หลุมมันอยู่อะ
หลุมมัน เออ ครับผม ตัวใหญ่นะกะ
เดี๋ยวก็มีเล็กเดี๋ยวก็มีใหญ่ เล็กก็มีใหญ่
เปลี่ยนเกมเลย
ใหญ่กว่าปีที่แล้ว เริ่มขึ้น
ครีมซื้อมา 2-3 อันไปไหนหมดนู่นอ่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับอ้วนพรางทะเลบูรพานะผมวันนี้เราเนี่ยมาชมบรรยากาศยามเช้านะครับช่างโนดช่างโนด ช่างสันครับผมวันนี้ เราก็มากันอยู่บริเวณปะการังเทียมเหมือนเดิม นี่ดูด้านหลังของบ้านเรา หมอกหมอกไหนหมอกนี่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 หมอก
นี่ทะเล อันนี้ทะเล อันนี้ทะเลหมอกทะเลหมอก
นี่ครับ บรรยากาศยามเช้า
เราเปิดตู้รอน่ะ เตรียมข้างนู้นอ่ะ จับก่อน
เรือครับ
เบาเบา
ก็มาแบบนี้บอก
โอ้ขาวเนี่ย
มาแบบนี้เขารู้เลยไหมเนี่ย <laughs> มึงมาปล้นกูแน่
โกนถามเนี่ย โกนถามเขาเนี่ย
เรียบร้อย ไม่ โอ้แต่ละคนเอา โอ้ยเก๋าจนได้โอ้ ได้ไซ
หัวเนี่ย
นี่อันนี้ที่ทำเมืองตะกัวตะกัว แล้วดูช็อตเด็ดดังปะ
ชอบทำเสือด้วยนะ
อยู่ว่ะอยู่ว่ะ
หย่อนสายลงแล้วก็ อันลอกเก็บสายด้วยดิ เอาไว้ อันด้วยหย่อนด้วย
โอ้ย เหยียบแล้ว เบลอเลย ปลาอะไร ขึ้นไหม มาแล้ว
ลอกตามมือ อินทรีย์สาระดูแล้ว สี่ ละ อีกนิดเดียว อีกแค่2 โลอ่ะ
นี่พอเปลี่ยนที่มันกินเฉย มา ปลาอะไร ไอ้คกอะ อยู่นั่งอยู่ตั้งนานเฝ้าตั้งนานไม่มา ไอ้คกครับผม ราดพริกเลย ได้ปลาราดพริกแล้ววันนี้ อยู่ตั้งนานไม่กิน <laughs> นั่งเฝ้าตั้งนาน
โคกเหมือนเดิม
ไอ้คก <laughs> มีแต่ไอ้คกก็ <laughs> ลุงคก
โน้ ในกรุงว่า กลับบ้านแล้วนะ
ว้าว มาอีกแล้วผม
เรือใช้
โอ้โห เพิ่งได้ยินเสียงลอกนะ
ไหนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหนน่ะ ทำไปเล่นไปไอ้เฟิร์นโน่นไอ้เกยเนี่ย
นั่นน่ะ
เกยว่าเอา
20 โลอ่ะ เจอไอ้เก๋าตัวนี้
โอ้ ขาวแอเลย
คกแกวะ โอ้ยปลาละพริกเว้ย
เป็นปลา
เออ
ไร้ปักหนอก
โอ้ ตัวใหญ่ด้วยนะ มีปลากินแล้ว
เมียไม่ด่าแล้ว
<laughs> เมียบอกปลาหมดตู้พอดีเลย
อะไรเพิ่งทำหมดตรงนั้นนะ
<laughs>
เฮ้ยอย่าพออยู่ เมาก็ว่า
ปลากับข้าว <laughs>
ตาบอกว่ามาดู โอ้กินข้าวอยู่ ดูว่า
โอ้ยเต็มหน้ากูเลย โอ้ยเก๋าใหญ่เว้ย ไอ้โกจับดูหน่อยนะเก๋าอ่ะ
โลกว่าเนี่ย แชมป์อ่ะ ของตัวนี้แชมป์อ่ะ
แชมป์มาหล่นน้ำหน้าบ้านเนี่ย โอเค